ซึ่งฮูนี้นี่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรงเหมือนกัน ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเรียนวิชาดาวเก้ายุคนะให้รู้เลยว่า พอเราไปวัดองศาบ้านใส่ทิศเข้าไป และให้ดูเลย ดาวภูเขาเลขหกกับดาวน้ำเลขหกอยู่ทิศไหนเนี่ยทิศนั้นจะเป็นทิศที่ลมเข้าบ้าน อันนี้เกิดมาจากพลังงานเลขหกเนี่ยเป็นพลังงานธาตุทอง ทิศที่ลมเข้าบ้านเนี่ยสำหรับประเทศไทยคือทิศตะวันตก เพราะตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยมีลมมีลมที่รุนแรงก็เรียกลมตะวันตกกับลมตะวันออกประเทศไทยมีแค่สองทิศนี้เท่านั้นคือลมตะวันตกกับลมตะวันออก พอลมตะวันตกมาปะทะลมตะวันออกเนี่ยมันก็เลยจะส่งผลถึงสนามแม่เหล็กพลังงานธาตุทอง ที่ฟ้องมาในวิชาดาวเก้ายุคเรียกว่าดาวน้ำเลขหกดาวภูเขาเลขหก คราวนี้ สินแสทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่เก่งเรื่องวิชาดาวเก้ายุคเนี่ย ก็ยังตีจุดนี้ไม่แตกว่า เอ่อห่วงห่วงเนี่ยที่เรียกว่าลมเนี่ยมายังไงในประเทศไทยแต่เนี่ยเราบอกผ่านในรายการแล้วทุกคนลองไปดูเลย
ลม
ไม่ว่าชัยภูมิจะอยู่ทิศไหนสภาพไหนเรียกลมแบบไหนก็แล้วแต่ แต่จุดตำแหน่งในบ้านเนี่ยดาวภูเขาหกกับดาวดาวน้ำหกเนี่ยเป็นจุดที่เรียกลมเข้าบ้าน ถ้าฝั่งนั้นไม่ใช่กำแพงจริงๆเนี่ย คือถ้าไม่ใช่ชนกำแพง
อืม ถ้าไม่ได้กั้นด้วยกำแพงจริง
อ่าถ้าไม่ท่านด้วยกำแพงถ้าเป็นประตูหน้าต่างช่องลมจะมีลมเข้ามาจากในช่องนั้น อ่าแต่วิธีการมันฟ้องแค่มันเป็นช่องลมผ่านเข้ามา
ๆ อืม
แต่การที่จะดึงถ่ายเทพลังลมออกในแต่ละบ้านเนี่ย ลมมันต้องดึงเข้าในทางทิศที่ดี
ค่ะ
ออกในทางทิศที่ร้ายเปรียบเสมือนกับพลังงานดีที่พัดเข้าหาบ้าน ก็คือเป็นลมดี แต่เวลาลมที่ออกจากบ้านก็คือดึงเรื่องร้ายออกไปด้วย ถ้าเราดึงลมดีเข้าบ้านได้และถ่ายเทลมร้ายออกได้ เรื่องปัญหาต่างๆในบ้านจะหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ นั่นคือสุดยอด
อ่านั่นคือสุดยอดแต่ทำยากโคตร ในวิชาฮวงจุ้ยนะพูดง่ายทำยากเรื่องเนี้ย
ค่ะ
แต่เหมาซาน ว่าด้วยเรื่องเทพดาวกับจิตวิญญาณ มีเทพองค์หนึ่ง ซึ่ง ในวิชาเหมาซานระบุระบุเอาไว้ แล้วก็ออกมาในเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะของเทพดาว ก็คือซัมปอกง
ซัมปอกงของบ้านเราเนี่ยนะ
อ่าซัมของบ้านเราที่เรารู้จักก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง
ใช่แล้วค่ะ
หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ยสร้างโดยซัมปอกงคนจีน เป็นแม่ทัพเรือเป็นขันทีด้วยนะ เป็นแม่ทัพเรือเป็นขันทีที่ล่าอาณานิคมขยายเขตของประเทศจีน
อืม
จนเดินทางมาถึงสยามประเทศและมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา แล้วสร้างพระพุทธรูปแทนตัวเองขึ้นมาที่เราไปกราบไหว้กันทุกวันก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยา
วัดพนัญเชิง ใช่แล้ว
ก็ถูกเรียกว่าซัมปอกงตามชื่อคนสร้าง ส่วนวิชาเหมาซานเนี่ย ในภายหลังของประเทศไทยก็คือ บรมาจารย์เหมาซานที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เขาดูทิศดาวที่ซัมปอกงอยู่ก็คือหลวงพ่อโตพระนัญเชิงอยู่ ซึ่งมันตรงกับตำแหน่งของ
ดาวภูเขาหก
ดาวภูเขาเลขหก ก็คือดาวหกในวิชาจิตดาวบนฟ้าคือดาวเก้ายุคเนี่ยแหละ มันตรงกับดาวเลขหก เขาก็เลยสร้างหูขึ้นมา อ่าอันนี้เป็นหูที่เกิดมาในภายหลังสองร้อยกว่าปีนี่เอง ที่เรียกว่าหูซัมปอกง ก็คือหูของเทพจ้งเหอหรือซัมปอกงที่ แม่ทัพเรือ
ค่ะ
หูนี้มีไว้เพื่อบังคับทางลมและอย่างที่บอก ซัมปอกงเนี่ยเป็นเทพที่ใหญ่มากยิ่งใหญ่ ก็คือประเทศไทยเห็นชัดก็จากเจ้าพ่อ หลวงพ่อโตพระพนัญเชิง
ค่ะ
หลวงพ่อโตพระพนัญเชิงเนี่ยมีพุทธคุณอิทธิปาฏิหาริย์มากมายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็เป็นคำบอกเล่ากันมาแบบปากต่อปากจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าถ้าใครเคยไปที่วัดพนัญเชิงเนี่ย วัดพนัญเชิงทุกวันไม่เคยขาดคน
แล้วส่วนใหญ่คนจีนจะขึ้นมาก
ก็ คนจีนมาจากทั่วแคว้นที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะฮ่องกงสิงคโปร์มาเลอินโดอะไรเนี่ย
ๆค่ะ
ถ้ามาเมืองไทยก็จะไปไหว้หลวงพ่อโตพระนัญเชิงเพราะทุกคนรู้ว่าอันนี้คือซัมปอกงสร้างไว้ ซัมปอกงคือเทพที่เป็นใหญ่นี่ไงให้ดู เทพที่เป็นใหญ่มากอ่าเทพที่เป็นใหญ่ อันนี้คือให้ที่ทำเนี่ยอยู่ในรูปลักษณ์ของ อ่าก็คือ
นักพจน์
ไม่ไม่ใช่นักพจน์เป็นชุดเป็นชุดของนายพลเรือสมัยนั้นเลยก็คือ
อืม
ถอดชุดขุนนางจีนโบราณ ออกมา ในรูปลักษณ์แล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ แล้วก็มีหูบังคับลม หูที่ว่าในเรื่องการแก้ฮวงจุ้ยบังคับลมเอาไว้ อยู่ในนี้ฮะ
ทำไมฮูนี้บังคับลมถึงเป็นสีฟ้าคะอาจารย์
ธาตุทอง ทองกำเนิดน้ำ สีฟ้านี่คือธาตุน้ำ
ใช่
คือทองกำเนิดน้ำดินให้กำเนิดทองทองให้กำเนิดน้ำ
อืม
หูนี้ก็เลยสกรีนด้วยสีเหลือง เป็นธาตุดินให้กำเนิดทอง
อืม
ส่วนทองนะให้กำเนิดน้ำอีกทีหนึ่ง วิธีการติดก็คือถ้าใครที่เรียนดวงจีนไปแล้ว ก็จะเข้าใจเรื่องวิธีการขึ้นผังดาวเหิน
ใช่แล้วค่ะ
ก็ให้เอาฮูนี้ไปติดอยู่ที่ดาวภูเขาเลขหก
ดาวภูเขาเลขหก
อ่าเพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องบริวาร หน้าที่การงานสุขภาพ อ่าขั้นเงินเดือนการคุมคน ลูกน้องไม่ให้โทษ อ่ารวมถึงการกันเรื่องเหตุร้ายในการผ่าตัดทั้งหมด ในกรณีที่ติดดาวภูเขาเลขหกภายในบ้าน
เลขหก
ส่วนถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องดาวภูเขาหก
หรือไม่ได้เรียน
อ่าหรือไม่ได้เรียน ให้เอาฮูนี้ไปติด อยู่ทิศตะวันตก ของบ้าน
ทิศตะวันตกของบ้าน
อ่าก็คือธาตุทอง ของบ้านทิศตะวันตกของบ้านได้เลย ส่วนคนที่คำนวณดิถีแล้ว ธาตุทองกับธาตุน้ำให้คุณก็คือต้องการพลังงานทองหรือต้องการพลังงานน้ำก็สามารถพกฮูซัมปอกงได้ ส่วนคนที่ไม่รู้ดิถี ในรายการ ก็คือคนที่เกิดปีไก่ คนที่เกิดปีชวดคนที่เกิดปีกุลก็สามารถพกฮูซัมปอกงได้ เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้น ฮูซัมปอกงเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ปีก็คือไม่รู้ดิถีแต่เรารู้ปีเกิดเราเกิดปีอะไรพกได้
ค่ะ ปีไก่ปีชวด
อ่า
ปีกุล
อ่าถูกก็คือ
ให้ติดทางทิศตะวันตกของบ้าน
ถ้าติดก็คือให้ติดทางทิศตะวันตกของบ้านแต่ถ้าเราไม่รู้ปีถ้าเรา
ค่ะ ไปเรียนอ่า
ไม่รู้ทิศทิศดาว
ค่ะ
เราก็ติดทิศตะวันตกเลยแต่ถ้าเรารู้ทิศดาวให้เราติดที่ดาวภูเขาเลขหก
ใช่แล้ว ภูเขาเลขหก
จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องบริวารโดยตรง เน้นเลยนะเรื่องบริวารโดยตรง แล้วก็สุขภาพที่รอดพ้นจากการผ่าตัดทั้งหมด ก็คือธาตุทองไม่สามารถส่งผลร้ายกับเราได้เลย
อืม
นำซ้ำเรายังมีเทพดาว ที่สูงมาก คอยพิทักษ์รักษาถ้าเกิดว่าเรามีผู้ใหญ่คุ้มครองดูแล ที่รุนแรง แล้วก็คนที่ทำการค้า ที่ทำการค้าอาชีพที่ทำการค้ากับน้ำทั้งหมด
น้ำทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นประมง ค้าขาย หรือขายน้ำอะไรพวกนี้รวมถึงการเดินทางไกล รวมถึงชิปปิ้งส่งออก รวมถึงการค้าระหว่างประเทศก็ใช้ได้
แล้วใช้การพูดเหรออาจารย์เกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวได้ใช้โดยตรงเพราะตะวันตกนี่เป็นธาตุทอง เขาเรียกทองเปิดปากว่าในเรื่องการพูดได้พูดที่ถึงบังคับลูกน้องได้ลูกน้องให้โทษก็คือมันพูดมาก
อืม
ถ้ามันพูดมากก็คือมันให้โทษลูกน้องเนี่ย ถ้าการลูกน้องพูดมากได้เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวเลย แน่นอน